แจ้งความเขาทำไมถ้าใครมันจะเก็บไปทำอะไรพวกของเก่า
หมวกกันน็อกยังหายอ่ะไม่เห็นใครมันเอาไปหมดวะ
โอ้ย
หมวกกันน็อก
นั่นน่ะแจ้งมามันเอาไปหมดเลย
พวกของเขา ไม่เกี่ยวละ ปกติคนธรรมดาเนี่ยมันจะเอาไปทำอะไรอ่ะ
มันอยู่ช่วงไหนอ่ะ
เก่า
โอ้มันมืดไม่รู้ทาง
เนี่ยที่ไปเนี่ย ที่ว่ามัน
ล้มโอ้ยยังถามหูเรื่องที่ไป
ล้มเนี่ยหนูล้มเนี่ยมันอยู่ช่วงไหน
เลยวังแดงไปนู่นน่ะหรือ
เลยวังแดงไปนู่น
นิคม
ตรงไหนมันยังไม่รู้เรื่องเลย
มันเป็นทางปกติมันไม่มีบ้านคนนึง
ตรงไหนมันยังไม่รู้เรื่อง
จำไม่ได้เลยตรงไหนมันมืด
มืดจำไม่ได้
นอนอยู่พื้นมองไปรถผ่านต่อหน้าต่อตาเลยโอ้มันแต่ใจร้ายจังวะ
ตอนนี้นะครับเขากำลังมา
ขี่ม้า
สัมภาษณ์นะครับ คนเก่งนะฮะ หาใครชนไม่ได้ชนแม่หมาเลย
ยัง
นะฮะไอ้น้องตี
พวกเย็นหนิงพวกนี้เหมือนกันน่ะลุงบอกเลยบอกเจอรถมอเตอร์ไซค์ล้มอยู่ไม่ต้องไปช่วยมันนะไม่ใช่ญาติเรา
อันตราย
บางทีมาเอารถมอเตอร์ไซค์ล้มแล้วมันนอนอยู่เงี้ยช่วยผมด้วยเวลาเราลงไปปุ๊บมันเป็นผู้ร้ายเลยอ่ะ เรา
นี่นั่นใครวะ
ช่วยมันไม่ใช่ญาติเรา
หนูก็รถนี่
นอนข้างกัน
น้ำหรือปลาแม่
นอนด้วยกันเลย
ยังดีไม่เกี่ยว
ไม่มันไม่ได้ล้มไปเลยตีรู้ตีก็ควบคุมแล้วมันลงข้างทางไงแล้วมันทางเป็นหญ้าตีแล้วถ้าเกิด ไปเผลอเบรกถ้าไม่เบรกมันอาจจะค่อยๆไหลไปได้แต่ไม่เบรกเนี่ยเบรกแล้วลื่นอย่างเงี้ยล้มเลย
นี่แล้วรถอยู่ที่
แล้วมันมืดเนี่ย
แล้วเหมือนตาพดุงนะรถล้มตรงนี้วิ่งไปนู่น